ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจัง ด้วยกับการยึดมั่นเชื่อมั่นในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ กับเราและพยายามออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บัญญัติให้เราออกห่าง เพื่อเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเราทุกคนทั้งในโลกดุนยานี้และโลกอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ <coughs> เมื่อครั้งที่แล้ว ผมได้นำเสนอในเรื่องของการเตาบัตตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมุสลิมทุกคนเป็นหนึ่งในคำสั่งใช้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติสั่งใช้เอาไว้ และณขณะนี้นะครับซึ่งเราเองเนี่ยกำลังถูกทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆเรื่องหลายๆราวด้วยกันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องเตาบัตตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะทำให้ ตัวของเราเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์นะครับได้รับสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอ่อที่จะให้กับเรานะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปในคุตบะห์ครั้งที่แล้วซึ่งในการเตาบัตตัวเนี่ยมันก็มีรายละเอียดนะครับมีชูรูตต่างๆที่ผมได้นำเสนอไปแล้วในวันนี้ผมก็อยากที่จะนำเสนอต่อเนื่องนะครับถึงเรื่องราวของการอิสติฆฟาร์นะครับมันมีลักษณะคล้ายๆกันเดี๋ยวในตอนท้ายผมจะอธิบายให้ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเตาบัตกับอิสติฆฟาร์ การอิสติฆฟาร์ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติใช้เราในอัลกุรอานหลากหลายที่เช่นเดียวกันนะครับ ในซูเราะห์อัลมุซัมมิลนะครับอายะที่ยี่สิบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกเราว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อินนัลลอฮะ อินนัลลอฮะกอฟูรรเราะฮีมา นะครับดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ และได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลฮูดอายะที่สามอีกวะอินิสตัฆฟิรูร็อบบะกุมซุมมะตูบูอิลัย พวกท่านทั้งหลายจงขออภัยโทษจากพระเจ้าของพวกท่านแล้วก็จงกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้ก็ถือเป็นคำสั่งใช้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้เราทุกคนเนี่ยทำการอิสติฆฟาร์หรือขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราทุกคนในที่นี้เป็นมนุษย์แน่นอนครับย่อมมีการกระทำสิ่งที่เป็นความผิด ซึ่งบางครั้งในความผิดที่เรากระทำเนี่ย บางครั้งเราก็รับรู้นะครับว่านี่คือความผิด แต่บางครั้งหรืออาจจะหลายต่อหลายครั้งที่ เราไม่รับรู้หรือเราไม่ทราบว่าเรากำลังทำสิ่งที่มันเป็นความผิดอยู่ เพราะฉะนั้น การอิสติฆฟาร์จึงเป็นการที่จะช่วยนะครับให้เราเนี่ยลดจาก บาปที่เรามีอยู่ในทุกๆวัน นะ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าวันนี้ฉันไม่ทำความผิดเลยนะฮะ ซึ่ง เราเองก็ต้องยอมรับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเองก็เป็นมนุษย์ นะแต่ท่านเป็นมนุษย์ที่ได้ถูกคัดเลือกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญกว่านั้นท่านเป็นหนึ่งนะครับในบรรดานบีที่ ได้รับการมาซูมจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือไม่มีความผิดนะท่านทำความผิดหนึ่งผิดใดที่เกิดขึ้นกับท่านพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ไม่เอาความผิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงกระนั้นก็ตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง ก็ทำการอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ดังมีรายงานที่เราทราบกันนะครับท่านนบีทำการอิสติฆฟาร์วันหนึ่งเจ็ดสิบครั้ง นะบรรดาซอฮาบะห์นับการอิสติฆฟาร์ของท่านนบีได้ประมาณหนึ่งร้อยครั้ง นี่คือผู้ที่มาซูมได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ท่านนบีเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยที่จะ ทำการอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมองย้อนกลับมาที่เราสิครับเราเป็นใครเราเป็นมนุษย์นะซึ่ง สร้างความผิดได้อยู่ตลอดเวลาแต่ทำไม เราถึงไม่ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำการอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การขออภัยโทษเนี่ยถือเป็นหนึ่งในการลดความโกรธ นะลงลงได้ อันนี้ผมอยากที่จะเปรียบเทียบใกล้ๆตัวเอาแล้วกันว่ามนุษย์กับมนุษย์เวลาเราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับให้เพื่อนของเราเกิดความ โกรธเคืองหรือเคืองแค้นเราเนี่ยนะครับถ้าเรารู้สึกสำนึกผิดแล้วไปขออภัยโทษกับเขาขอโทษกับเขาเนี่ย แน่นอนครับเพื่อนของเราเนี่ยก็จะต้องอภัยโทษให้กับเรา บางครั้งเขาอาจจะ ไม่ชอบในการกระทำของเรามากแต่ถ้าเกิดเราเที่ยวอภัยโทษขอนะฉันที่ทำมันเนี่ยนะขอฉันเถอะนะฉันไม่ได้ตั้งใจบ้างฉันนู่นฉันนี่ฉันนั่นบ้าง ผมเชื่อว่ามนุษย์เอง ก็ใจอ่อนที่จะยกโทษให้ซึ่งกันและกัน แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์เป็นบุคคลเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะของผู้ที่ให้อภัยอยู่แล้วนะครับอินนัลลอฮะกอฟูรอรอฮีมาพระองค์เป็นผู้ทรงให้อภัย ผู้ทรงเมตตา ดังนั้นแล้วเมื่อบ่าวขออิสติฆฟาร์หรือขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนครับ พระองค์จะทรงอภัยโทษในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าบาปนั้นจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่ก็ตามนะครับขอให้เราทำการอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ถ้า เราขออภัยโทษนะครับคนที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยก็จะยกโทษให้เรา แต่ถ้าเกิดเราทำบ่อยครั้งนะทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งไม่ดีกับเพื่อนของเราบ่อยครั้งทำทุกครั้งเลยแต่ขออภัยโทษทุกครั้งเลยขอโทษนะฉันทำผิด นะอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเป็นการ ล้อเล่นเป็นการ ไม่จริงใจนะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ย เพื่อนของเราอาจจะมายกโทษให้เราก็ได้ แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้แล้วครับว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงให้อภัยยิ่ง นะผู้ทรงให้อภัยเสมอดังนั้นอยู่ที่เราเองเท่านั้นแหละว่าเราจะสำนึกสำนึกผิดในบาปที่เรากระทำไหมแล้วก็ขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกๆอริยาบถของเราหรือเปล่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอภัยขออภัยโทษต่อเราวันหนึ่งเจ็ดสิบครั้งถึงร้อยครั้ง เราเคยนับไหมครับว่าเราเนี่ยขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่งกี่ครั้ง ผมเชื่อได้ว่า ถ้าทุกคนละหมาดแล้วให้เวลากับการละหมาด เมื่อให้สลามเสร็จสิ่งแรกที่เราจะต้องกล่าวดุอาก็คืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์ นี่คือห้าเวลาที่ผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนอาจจะกระทำได้แต่หลายต่อหลายคนให้สลามเสร็จก็ออกไปทำธุรกิจของตัวเองต่อไป โดยที่จะลืมที่จะขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น ทุกช่วงเวลาครับเราสามารถที่จะอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ไม่จำเป็นจะต้องหลังละหมาดไม่จำเป็นจะต้องเวลานั้นเวลานี้เวลาโน้นเรามีโอกาสตอนไหนที่เรานึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ถึงแม้ว่าขณะนั้นเราคิดว่าเรายังไม่ได้ทำความผิดหรือบาปใดๆก็ตามเราสามารถที่จะขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตลอดเวลา นะครับเราจะนั่ง ออยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรดูโทรทัศน์บ้างหรือว่านั่งเฉยๆเราก็สามารถอิสติฆฟาร์ได้แต่ที่ดีที่สุดก็คือในช่วงเวลาที่เรา ทำการละหมาดเนี่ยนะนะหลังละหมาดเสร็จเนี่ยเป็นเวลาที่ดีที่สุด นะครับให้เราเนี่ยขอลุกโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากความผิดจากบาปที่ เราเนี่ยได้กระทำต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ วันนี้ก็อยากให้จะนำสำนวนในการขออิสติฆฟาร์ที่ง่ายๆนะครับและเป็นแบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกระทำไว้ บ่อยครั้งมากนะครับคำอิสติฆฟาร์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับผมเชื่อว่าหลายต่อหลายท่านในที่นี้ก็คงทราบว่าเราจะกล่าวอะไรในการขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คำกล่าวนี้เป็นคำกล่าวที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างบ่อยครั้งนะครับนั่นก็คืออัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยนะฉันขอความฉันขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ฉันก็ขอกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราขับรถอยู่อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัย เรา ไปไหนมาไหนนะมีช่วงเวลาเราก็สามารถที่จะพูดคำนี้ได้แต่สิ่งสำคัญที่เราจะพูดนะครับขอให้เรามีความเข้าใจในคำพูดที่เราพูดเรากำลังขอลูกโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ฉันขออภัยต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่กล่าวลอยๆกล่าวขึ้นมาได้กล่าวเพราะฉันจำได้นะครับกล่าวแล้วก็ให้นึกด้วยว่าฉันกำลังขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอด้วยความนอบน้อมนะครับและสำคัญที่สุดก็คือหวังในผลตอบแทนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเรานั่นก็คือการอภัยโทษเมื่อพูดแล้วต้องหวังด้วยว่าพระองค์จะตอบแทนในสิ่งที่เราขอไปนะครับและอีก สำนวนหนึ่งนะอันนี้ยาวหน่อยเป็นดูอาซึ่งบรรดานักวิชาการก็ได้รายงานว่า เป็นนายของการอภัยโทษเป็นดูอาที่เป็นนายของการอภัยโทษเพราะฉะนั้นดูอานี้ เป็นสิ่งที่สมควรนะครับที่เราทุกคนจำเป็นที่จะท่องจำได้นะครับผมเชื่อว่าเด็กๆที่นี่หลายต่อหลายคนสามารถที่จะท่องจำดูอานี้ได้แล้วแต่เราเป็นผู้ใหญ่เราเป็นผู้ปกครองของเด็กนะครับเราสามารถที่จะท่องจำดูอาต้นนี้ได้ไหมซึ่งมีความสำคัญ มากนะครับดังที่ท่านนบีได้กล่าวไว้นะครับว่าอัลลอฮุมมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตะคอลักตะนีวะอะนะอับดุกะวะอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกะมัสตะตอตุ อะอูซุบิกะมินชัรริมาศอนะตุอะบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอะบูอุละกะบิซัมบีฟัฆฟิรลี ฟะอินนะฮูลายัฆฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตะ นะครับอันนี้อาจจะยาวหน่อยสำหรับท่านที่ ยังท่องไม่ได้นะครับนะหรือว่ายังอ่านไม่คล่องก็สมควรที่จะพยายามฝึกอ่านในดุอาต้นต้นนี้เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่าผู้ใดก็ตามนะครับที่อ่านดุอาต้นนี้ในยามเช้า นะครับแล้วเขาก็เสียชีวิตไปในวันนั้น นะเขาจะได้สวงสวรรค์เป็นการตอบแทนผู้ใดที่อ่านดุอาต้นนี้ในยามเย็นแล้วเขาเสียชีวิตใน เย็นนั้นค่ำคืนนั้นเขาก็จะได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับเห็นไหมครับ มันเป็นดุอาที่ไม่ได้ยากเกินความสามารถที่เราจะกระทำเลยนะครับแต่ว่ามันมีภาคผลบุญที่มากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นแค่บรรทัดสองบรรทัดเนี่ยผมคิดว่าเราทุกคนควรที่จะฝึกท่องให้จำนะครับและอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เอาไปใช้ในช่วงเวลา ขอดุอาหลังจาก การละหมาดห้าเวลานะครับขอทุกเวลาเลยยิ่งดีหรือถ้าอย่างน้อยตามหะดีษที่ท่านนบีบอกไว้ให้ขอในช่วงเช้ากับขอในช่วงเย็นก็จะคุม คุ้มครองเราให้เราเนี่ยรอดพ้นจาก การมีบาปหรือมีความผิดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับ อันนี้เราก็มาดูว่าการอิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันมีคุณค่ามีประโยชน์อะไรกับเราบ้าง ประการที่หนึ่งครับเขาบอกว่าการอภัยโทษเนี่ย มันจะเป็นการลบล้างความผิดลบล้างบาปที่เรามีอยู่นะครับดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อันนิซาอายะที่หนึ่งร้อยสิบว่ามัยยะมัลซูอันเอายัซลิมนัฟซะฮูซุมมะยัสตัฆฟิริลลาฮ์ยะจิดิลลาฮะกอฟูรรรอฮีมา ผู้ใดที่กระทำความชั่ว หรือว่ากระทำอาธรรมต่อตนเองนะครับแล้วเขาอภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็จะพบว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษและก็เป็นผู้ทรงเมตตานะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสยืนยันไว้แล้วว่า นะถ้าท่านทำความผิดถ้าท่านอาธรรมต่อตัวเองก็ให้ ขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์ก็จะอภัยโทษให้นี่คือคำมั่นสัญญาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราเพราะฉะนั้นเรามีความมั่นใจได้ว่าทุกๆคำที่เรากล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ไป อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างความผิดที่เรามีอยู่ไม่มากก็น้อย แต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราไว้ว่าพระองค์จะไม่อภัยให้นั่นก็คือเรื่องของการทำชิริกนั่นเองซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้นะครับในซูเราะห์อันนิซาในอายะที่สี่สิบแปดเหมือนกันว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรมาดูนะซาลิกะลิมัยยะชานะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงอภัยให้กับ สิ่งที่คนคนหนึ่งกระทำในสิ่งที่เป็นชิริกนะครับและพระองค์ก็จะทรงอภัย จากความผิดหรือสิ่งอื่นๆให้นะหากพระองค์ทรงประสงค์เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเท่านั้นเองที่เป็นความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เราจะต้องศึกษาให้มั่นนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการชิริกต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตราบใดที่เราไม่ได้ทำเรื่องที่เป็นชิริกต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามั่นใจว่าการอิสติฆฟาร์ของเราในทุกๆคำพูดที่เรากล่าวไปนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทน จะทรงลบล้างความผิดให้กับเราอย่างแน่นอนประการที่สองครับเขาบอกว่าเป็นการปกป้องประชาชาติจากการลงโทษซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตรัสยืนยันไว้ในซูเราะห์อัลอันฟาลอายะห์ที่สามสิบสามว่าวะมากานัลลอฮุลิยุอัซซิบะฮุมวะอันตะฟีฮิมวะมากานัลลอฮุมุอัซซิบะฮุมวะฮุมยัสตัฆฟิรูน และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงลงโทษพวกเขาในขณะที่เจ้าอยู่ในพวกเขา นะนั่นหมายถึงว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ลงโทษบรรดามุชริกีน ในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังอยู่กับบรรดามุชริกีนที่เมืองมักกะฮ์ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เป็นผู้ทรงลงโทษพวกที่ เอ่อเขานั้นขออภัยโทษกันต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นหมายถึงว่าถ้าหากเราทุกคนในที่นี้นะครับ อิสติกฟาร์หรือขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการลงโทษหรือบททดสอบต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับพวกเรานี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกกับเราแล้วไว้นะครับอันนี้ให้เราย้อนกลับมา ในเรื่องของโรคระบาด ถามตัวของเราเองซิว่าเราทำผิดใช่ไหมเรามีผิดมีบาปใช่ไหมพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงส่งบาลาลงมา แน่นอนต้องตอบว่าใช่แต่เราอาจจะยังเป็นอยู่เป็นสิ่งที่อยู่ใน กลุ่มผู้ที่อิสติกฟาร์ขอขอ อภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากเราจึงไม่ถูกประสบเหมือนหนักๆเหมือนกับประเทศที่เขากำลังถูกทดสอบอยู่ในขณะนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าถ้าในกลุ่มชนของเรามีการสำนึกผิดการกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาการลงโทษหรือบททดสอบนั้นอินชาอัลลอฮ์มันก็จะไม่มาเกิดกับพวกเรานะครับหรือถ้ามันเกิด เราก็ต้องอดทนนะเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกไว้อีกเช่นเดียวกันนะครับว่าการ อาซาบเนี่ยหรือบททดสอบของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยถ้าลงมาแล้วเนี่ยมันลงมาทั่ว ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าคนนี้อีหม่านต่ออัลลอฮ์นะ ไม่ไม่ลงบททดสอบนะครับดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลฟาลอายะห์ที่ยี่สิบห้าวัตตะกูฟิตนะตัลลาตุซีบันนัลลซีนะซะละมูมินกุมคอซะ นะแล้วก็พวกเจ้าจงระวังการลงโทษซึ่งมันจะไม่ประสบแก่บรรดาผู้ที่อาธรรมในหมู่ของพวกเจ้าโดยเฉพาะเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานบทลงโทษหรืออาซาบลงมาเนี่ยนะครับคนที่มีอีหม่านก็จะต้องถูกทดสอบด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะและเราต้องเข้าใจให้ได้แต่ถ้าเกิดเราอยากจะบรรเทาในบททดสอบตรงนั้นนะครับเราทุกคนในที่นี้ก็ต้องพยายามอภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและที่สำคัญคือจะต้องเตือนกันนะครับเห็นอะไรเป็นสิ่งที่ผิดไม่ใช่นิ่งเฉยพยายาม เอ่อบอกกล่าวตักเตือนกันให้เขานั้นกลับเนื้อกลับตัวแล้วก็อภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะทำให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้รับความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่ถูกทดสอบจากพระองค์นั่นเอง ประการสุดท้ายครับเขาบอกเป็นเหตุที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น มีความดีงามได้รับริสกีต่างๆนะครับดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์ฮูดอายะที่สามว่า ว่าวะอินิสตัฆฟิรูร็อบบะกุมซุมมะตูบูอิลัยมัตติอุกุมมะตาอันฮะซะนันอิลาอัจลิมมุซัมมา และพวกท่านทั้งหลายจงขออภัยโทษขออภัยโทษ จากพระเจ้าของพวกท่านแล้วก็จงกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์นะพระองค์จะทรง ประทานปัจจัยให้แก่พวกท่านซึ่งปัจจัยที่ไปจนกระทั่งถึงวาระหนึ่งที่ไม่มีกำหนดนะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าถ้าเรามีการอิสติกฟาร์ มีการอิสติกฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่จะได้มาก็คือพระองค์จะประทานอภัยโทษให้รองลงมาจากนั้นก็คือจะได้ นะไม่ไม่ถูกบททดสอบที่หนักหนาสาหัสและ สิ่งที่จะตามมาก็คือบุคคลคนนั้นก็จะได้รับริสกีได้รับปัจจัยยังชีพจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้อยากจะชี้ให้เราเห็นนะครับว่ามันเป็นเรื่องไม่ได้ยากเลยนะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถที่จะกระทำได้อัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมวะอะตูบูอิลัยคำสั้นๆแค่นี้นะครับผมเชื่อว่าเราทุกคนสามารถกล่าวได้วันหนึ่งสิบครั้งยี่สิบครั้งนะครับก็ฝึกกล่าวไปในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมเพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เพื่อที่เราจะได้รับริสกีที่ดีงามดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราไว้ ตอนนี้นะครับก็อยากที่จะนำเสนอให้เราเห็นถึงข้อแตกต่างระหว่างการอิสติกฟาร์กับการเตาบะห์นะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบางคนอาจจะเข้าใจว่าอิสติกฟาร์ก็คือเตาบะห์เตาบะห์ก็คืออิสติกฟาร์ซึ่งแน่นอนครับย่อมไม่เหมือนกันเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในซูเราะห์ฮูดว่าไงวะวะอินิสตัฆฟิรูร็อบบะกุมซุมมะตูบูอิลัยนะให้พวกเราเนี่ยทำอิสติกฟาร์หลังจากนั้นก็ให้กลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่าน เชคอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวไว้นะครับว่าการเตาบะห์และการอิสติกฟาร์นั้นน่ะมันเป็นเหตุที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เป็นเหตุที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนอยู่แล้วแต่ทีนี้การอิสติกฟาร์นั้น มันมีหลายรูปแบบนะครับเช่นการขอดุอาอย่างที่ผมได้นำเสนอไปนะยกมือขอต่ออัลลอฮฺอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือจะเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับที่เราสามารถที่จะกระทำได้เช่นการ ปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้นะครับเช่นการละหมาดกิยามุลเลนการถือศีลอดนะสุนัตต่างๆในวันต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกระทำไว้เป็นแบบอย่างสิ่งต่างๆพวกนี้ก็ถือเป็นการอิสติกฟาร์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้กับบ่าวของพระองค์ส่วนการเตาบัตนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีเงื่อนไขดังนั้นการเตาบัตจากความผิดนะครับพร้อมกับการกระทำอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันถือว่าเป็นการเตาบัตที่ไม่เกิดผลเป็นการเตาบัตที่ใช้ไม่ได้นะครับ ประการต่อมาเขาบอกการเตาบัตเนี่ยไม่สามารถที่จะกระทำให้กับคนอื่นได้นะ เราจะเตาบัตสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิดที่ใหญ่หลวงเนี่ยเราจะต้องขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับตัวของเราเองจะให้คนอื่นขอให้เราไม่ได้ส่วนการอิสติกฟาร์นั้น เราเองสามารถที่จะขออภัยโทษให้กับคนอื่นได้หรือคนอื่นก็สามารถที่จะขออภัยโทษให้กับเราได้ดังนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะขออภัยโทษให้กับบิดามารดาของเราหรือปู่ย่าตายายของเราที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วได้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างกันระหว่าง อิสติกฟาร์กับ การเตาบะห์นะครับประการสุดท้ายเขาบอกว่าประตูของการเตาบัตเนี่ยมีระยะเวลามันจะถูกปิดนะครับเมื่อมันหมดเวลานั่นก็คือวันกิยามัตได้มาถึงหรือว่า ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่ที่ ลูกกระเดือกแล้วก็คือจะเสียชีวิตแล้วนั่นเองการเตาบัตนี่ก็ จะถูกปิดแล้วแต่การอิสติกฟาร์นั้นสามารถที่จะ ต่อไปได้เรื่อยๆขอไปได้เรื่อยๆนะครับนะถึงแม้เขาเสียชีวิตไปแล้วลูกหลานของเขาก็สามารถที่จะขอให้กับเขาได้เพราะฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆแล้วการอิสติกฟาร์นั้นเราสามารถที่จะกระทำได้ทุกครั้งทุกเวลาทุกเมื่อและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบรับกับเราในทุกๆครั้งที่เราขอดังนั้นก็อยากที่จะเชิญชวนพวกเรานะครับเรารู้อยู่แล้วว่าตอนเนี้ย บนหน้าแผ่นดินของเราเนี่ยมันมีความผิดมากมายอยู่ แต่เราขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใดนะครับก็อยากที่จะฝากให้พวกเราเนี่ยพยายามขอลุกโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเรา นะครับความผิดที่มันแล้วแล้วมาเนี่ยแน่นอนครับไม่มีใครที่จะลบล้างให้กับเราได้นอกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราขอให้เราหวังในสิ่งที่มันกระทำผ่านมาแล้วถึงแม้ว่าขณะนี้เรากลับเนื้อกลับตัวแล้วเราทำในสิ่งที่ดีแล้วไอ้ที่มันแล้วมาแล้วเนี่ยก็พยายามขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอีกอย่างคือเราไม่ทราบครับว่าเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยทำผิดมากน้อยแค่ไหนทำผิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นให้มันชินอยู่กับปากเราในการขออิสติกฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อหวังในการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หวังว่านะครับเราทุกคนในที่นี้ก็ น่าจะนำคุตบะห์ในวันนี้นะครับไปใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับให้ให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเลยในการอิสติฆฟาร์การขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม